พวกเราพรพิกุลพิทยา
ได้ทำโครงการอบรม จริยธรรม คุณธรรม ให้กับนักเรียนทุกๆคน เพื่อจะให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ ครองตนเองได้อย่าง มั่นคง จึงเกิดการอบรม ค่ายคุณธรรม โรงเรียนพรพิกุลพิทยา เพื่อ สร้างคนดี สู่สังคม ของอำเภอแม่สาย อำเภอแม่สายจะได้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆ อยู่ในอำเภอแม่สาย มีทั้งสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ประดับด้วยคุณธรรมให้รู้จักตนเอง ให้รู้จักผู้อื่น เคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เคารพสิทธิ์ของตนเอง ให้ระลึกเสมอว่าตนเองเป็นคน จะต้องได้รับการอบรม
แร่งศึกษาใฝ่หาความรู้ เน้นวิชาจัญญาให้เชิดชู บทบาทครูผูกไว้ด้วยไมตรี พวก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อบรม 2 คืน 3 วัน จำนวนนักเรียน 262 คน โดยมีคณะครูเป็นผู้ดูแล ตลอดการดำเนินการจัดกิจกรรม ในการเข้าค่ายครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
การจัดการอบรมโครงการเมล็ดพันธุ์ดีศักดิ์ศรีแห่งพรพิกุลในครั้งนี้ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยทำให้เยาวชนของชาติได้ข้อคิด ข้อปฏิบัติที่ถูกต้องและดีงามตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อนำมาใช้พัฒนาตนเองและสังคมให้มีความสงบสุขความเจริญก้าวหน้าและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุขต่อไป
จำนวน 262 คน ให้เป็นศิษย์พระคุณเจ้า เพื่อจะได้พัฒนาคุณภาพชีวิต ได้รับการปลูกฝัง อบรม สั่งสอน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และแนะนำการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามต่อไป ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง
อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา
สิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ตั้งแต่อดีตและปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แม้ว่าวัตถุจะเจริญไปมากขนาดไหนก็ตาม เราจะเห็นได้ว่ายิ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็น สิ่งต่างๆที่มันเจริญโดยเฉพาะตึกราบ้านช่อง แต่จิตใจเริ่มเสื่อมถอย
ก็ไม่รู้มีอะไรในวันนี้ พรุ่งนี้เรามีอะไรก็ไม่มี ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีอะไร สรุปว่าวันนี้มีอะไรไม่มีอะไรกลับบ้านดีไหมครับ มีสิวันนี้เรามานะครับแต่บนเส้นทางแห่งความดีนะครับเราลองอ่านป้ายดูสิครับวันนี้เรามาเข้าค่ายอบรมคุณธรรมนะครับในโครงการอะไรครับ เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ เป็นเยาวชนก็เป็นเยาวชนที่ เป็นศาสนิกชนก็เป็นศาสนิกชนที่ และเราจะโชค และเราจะไม่ตาย
ทุกคนนะ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
พวกเราพรพิกุลพิทยา ความก้าวหน้าอนาคต
สู่ทางแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมทำให้ได้เบิกบาน กิจกรรมตั้งแต่ความดี กิจกรรมเป็นสื่อให้ความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนาน กิจกรรมทำให้ จะเบิกบาน กิจกรรมภายในสามัคคี โอ้ดีมาก เอายกแขนหน่อยยกแขนหน่อย ยกแขนในความสามารถของตนเอง ยิ้มกว้างมองไกลไปสู่โอกาส สะบัดไกลๆไป จะเป็นแล้ว ตอนนั้นคุณนะ ตบมือหนึ่งครั้ง ที่หนึ่งตบมือหนึ่งชุด
ฉันรู้ดี มันยากเย็นสักแค่ไหน จะหาใครมาเข้าใจกันสักคน เช็ดน้ำตา โดยไม่เคยถามเหตุผล และคอยยืนเคียงข้างฉัน ในชีวิตของบางคน ต้องอยู่อย่างเหงาใจ ไขว่คว้าสักเท่าใดก็ไม่เจอ แต่ว่าฉันนั้นโชคดี ที่ได้เกิดมาพบเธอ เธอ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอร
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วิชาจารณะสัมปันโน โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่ม พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นข้านังวันทามิตังสิเร ให้เป็นหนึ่งเดียว บัดนี้เราได้จุดเทียน เราอยู่ในอาการสงบสักแป๊บหนึ่ง เทียนเล่มนี้ให้อะไรแก่เราบ้าง เทียนเล่มนี้ครับนะถึงแม้มันจะประกอบอาชีพที่สุจริต 4ข้าพระพุทธเจ้า ข้าประคองแสงเทียนเล่มนี้ครับอย่าให้ดับลง ด้วยความตั้งใจอย่ากวัดแกว่งนะครับนะเทียนเล่มนี้ครับ อบายมุข สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งปวง และจะประพฤติ เป็นหนึ่งเดียว นั้นให้เป็นหนึ่งเดียว บัดนี้ สังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
ใส ให้ยึดมั่นเป็นสัจจะประจำใจ
ได้เรียนให้ทราบว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนชายขอบที่อยู่ชายแดน นักเรียนต่าง ที่มาเรียนในโรงเรียนของเราส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจำนวนหลากหลายชาติพันธุ์ที่เข้ามาเรียนนะครับรวมถึงนักเรียนกลุ่มนักเรียนจาก ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศเมียนมาที่ข้ามมาเรียนเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วซึ่งจากพื้นฐาน วัฒนธรรมที่มีความแตกต่างกันของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาเรียนดังกล่าวจึงทำให้พื้นฐานพฤติกรรมนักเรียนเนี่ยมีความแตกต่างกันดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาได้ร่วมกันจัดโครงการเมล็ดพันธุ์ดีศักดิ์ศรีแห่งพรพิกุลในครั้งนี้ซึ่งจากการจัดค่ายในครั้งนี้ตอนแรกเราก็ไม่ได้หวังผลที่จะ สามารถให้เด็กปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้มากเท่าไหร่เพราะว่าเราเคยจัดค่ายจัดโครงการมาอย่างหลากหลายแล้วแต่เด็กก็พอเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะแรกแค่นั้นเองแต่ระยะยาวเด็กก็ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ แต่เท่าที่ทางกลุ่มผู้บริหารกับคณะครูที่ร่วมกิจกรรมในโครงการค่ายครั้งนี้ได้สังเกตเห็นเด็กได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นอย่างมากที่เราเห็นได้ชัดคือความรับผิดชอบต่อตนเองความรับผิดชอบต่อสังคมความเสียสละต่อเพื่อนมนุษย์นะครับต่อครอบครัวต่อเพื่อนต่อครูความรักที่มีต่อตนเองความรักที่มีต่อเพื่อนความรักที่มีต่อครูบาอาจารย์สถาบันรวมถึงพ่อแม่สิ่งเหล่านี้ เป็นปรากฏการณ์ที่ออกมาที่เด็กได้แสดงออกด้วยไม่มีการเสแสร้ง
เป็นสัจจะประจำใจ มุ่งคนไว้สร้างเสริมให้เกิดคุณงามความดี
สวัสดีครับ ผมในนามของตัวแทนนักเรียนในการเข้าในครั้งนี้ ผมก็อยากจะมาบอกความรู้สึกในใจ และระเบียบวินัยและความรู้ต่างๆ ที่ผมได้รับในครั้งนี้นะครับ เริ่มจากผมเป็นคน ศาสนาอิสลาม ผมกังวลอย่างมากเลยครับ ในการเข้าค่ายครั้งนี้ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะเข้ากับเพื่อนๆได้หรือเปล่า หรือว่ากิจกรรมนั้นน่ะ ผมจะเข้าได้ไหม ผมก็เลยได้ถามครู คุณครูก็โอเคนะครับ ผลที่คุณครูได้คำตอบมาได้พอใจ ผมก็เลยคิดที่จะร่วมเข้าค่ายในครั้งนี้ก็ตัดสินใจเข้ามานะครับ วันแรกที่มานี่ โอ้โหโอเค ในพูดในภาษาวัยรุ่นคือ เจอพระอาจารย์จริง ๆ คือผมพูดง่ายๆคือเงิบนะครับ ต้องใช้คำว่าเงิบ คือเราตกใจมาก คือแบบเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีระเบียบวินัย เรามีคนที่โอเคเราพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่พอมาเจออย่างนี้ คือเราคิดว่ามันไม่ใช่ ความคิดแรกที่ผมคิดได้เลยก็คือ ผมอยากออกจากค่ายครับ แต่เมื่อผมได้เรียนรู้พระอาจารย์ได้สั่งสอนผม ได้ให้เหตุผล ได้ให้ ความรู้ต่างๆ ภายในวันเดียวมันทำให้ผมสามารถเปลี่ยน ความคิดที่ว่าผมจะออกจากค่ายได้เลยละครับ ผมอยากอยู่ต่อไป ผมอยากอดทนต่อไป ผมอยากรู้ว่าถ้าผม จบค่ายนี้ไปแล้ว ผมจะได้รับอะไรบ้าง ผมอดทนครับ สิ่งแรกที่ผมได้รับคือ ระเบียบวินัยในตัวของผม ระเบียบวินัย ผมคิดว่าผมมีพร้อมนะครับ แต่ไม่ใช่เลยครับผมยังเป็นคนที่ขาดอะไรอีกมากมาย ในการเข้าค่ายครั้งนี้ก็ทำให้ผมได้รู้ว่า บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเรามีพร้อมทุกอย่างแล้ว ก็มันก็ไม่ใช่นะครับก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่สามารถทำเหมือนเขาได้ ต่อมาคือการเรียนครับ ถ้าพูดถึงการเรียน แน่นอนครับผมคิดว่าผมทำได้ดีผมมั่นใจในตัวเองมากครับ เพราะ ผมว่าที่ผ่านมาผมลองย้อนคิดดูนะครับว่าการเรียนเป็นยังไงนะครับ โอเคผมว่าผม เวลาเรียนอ่ะ จะไม่ค่อยสนใจเพื่อนเท่าไหร่จะไม่ค่อยแบ่งปัน หรือว่าอะไรมากมาย หาความรู้อยู่คนเดียว พระอาจารย์ก็ได้สอนถึงเพื่อน คือสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะรับรู้อะไรเราก็ควรแบ่งปันซึ่งกันและกัน เพื่อนคือคนที่อยู่กับเราตลอดคนที่ร่วมแชร์ประสบการณ์ ต่อมาเป็นครูบาอาจารย์ครับ ผมเชื่อว่านักเรียนทุกคน เคยพูดจานินทาหรือว่าว่าร้ายอาจารย์ที่เราไม่ชอบ แน่นอนผมก็เป็นคน หนึ่งในคนนั้นเลยครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเปลี่ยนใจเถอะนะครับ เพราะว่าถ้าคุณได้มาค่ายนี้คุณจะรู้สึกได้เลยคุณจะรักครูทุกคนมากขึ้นนะครับ และคุณครูทุกคนก็รักคุณมากยิ่งกว่าอะไร เพราะเขาเปรียบเสมือนดังพ่อแม่คนที่สองของเรา นะครับ และในสุดท้ายนี้ผมก็อยากบอกว่า ไม่ว่าใครก็ช่างที่กำลังดูคลิปนี้หรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจที่จะมาค่ายนี้ ผมบอกเลยคุณมาครั้งแรกคุณอาจจะไม่มีความสุข แต่เมื่อคุณเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ คุณคิดที่จะอดทนต่อไป ผมมั่นใจได้ครับว่าคุณโตมาอนาคตของคุณต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมีอนาคตที่สดใสและดีงามครับขอบคุณครับ
การเข้าค่าย ก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง เช่น วินัย สามัคคี ความที่เป็นพี่น้องกัน ความได้รักใคร่ต่อกันค่ะ การเปลี่ยนแปลงเมื่อสมัยก่อนมีการพัฒนา ไม่มากนัก เพราะว่ามีทั้งไม่ตั้งใจเรียนบ้าง เกเรบ้าง อาจจะเสพสิ่งเสพติดบ้าง เช่น สูบบุหรี่หลังห้องน้ำ ดื่มเหล้า ก่อนวัยอันควร ท้องก่อนแต่งค่ะ การได้เข้าค่ายครั้งนี้ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ มากมาย เช่น การที่ เราสามัคคีกัน มีความเปลี่ยนแปลงมากค่ะ การที่เราเปลี่ยนแปลง มีหลายอย่าง มีความรัก รักครอบครัว รักพี่น้อง จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เห็นภาพรวมนะคะ จากที่ไม่เคยพูดคุยกัน ไม่เคยเรียนรู้ ไม่เคยรู้ว่าโลกภายนอก มันจะโหดร้าย ขนาดนี้ ตอนที่มาเข้าค่ายนี้เห็นได้ชัดเลยว่า ทุกคน เปลี่ยนแปลงไปมาก มีความซาบซึ้งในครูบาอาจารย์ และเรียนรู้เรื่องต่างๆ
จัญญาให้เชิดชู บทบาทครูผูกไว้ด้วยไมตรี พวกเราพรพิกุลพิทยา ความก้าวหน้าอนาคตเราสดใส ท่านยึดมั่นเป็นสัจจะประจำใจ มุ่งคนไว้สั่งเสริมให้เกิดคุณงามความดี